กินเจยังไงให้หุ่นปัง คนก็พูดว่าการกินเจเนี่ยมันทำให้อ้วน
มันเป็นเรื่องจริงคุณสา
อืม
เพราะว่าในอาหารเจเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแป้ง
อืม
เออแล้วทีเนี้ยไขน้ำมันเยอะไขมันเยอะอันนี้อยู่ที่การปรุง
อืม
ถ้าเราไม่รู้วิธีการเลือก
อืม
หรือจัดการในการกินเนี่ย
อืม
ยังไงช่วงกินเจเนี่ยอ้วนขึ้นแน่นอน
อื
อืม
ม
แต่ว่าวันนี้คุณพันธ์อ่ะมีทริคในการที่จะกินเจให้หุ่นดีให้หุ่นปังด้วยสูตร ไอ เอฟ Low Carb High Protein ค่ะ
อืม เริ่มจาก ไอ เอฟ ก่อน
การกินเป็นช่วงเวลาเนาะแล้วก็มีช่วงที่เราพักเพื่อให้ร่างกายเราเผาไขมันในตัวเรานั่นเอง
อืม
เนาะโดยการกินเป็นเวลา
ใช่
อ่าเช้า
เจ็ดโมงถึงแปดโมง ตั้งแต่เที่ยงไม่เกินบ่ายโมง ส่วนช่วงเย็นก็คือห้าโมงเย็นไม่เกินหกโมง
ใช่เพราะว่าร่างกายเราจะมีช่วงเผาเนาะตั้งแต่หกโมงเนี่ยจนไปถึงมื้อเช้าของอีกวันก็รวมแล้วนี่ก็ประมาณสักสิบสามชั่วโมงเป็นต้นไป
อืม
ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า ไอ เอฟ ที่ร่างกายเราได้ใช้ไขมันในตัวเรา
อืม
ยังไงเนี่ยก็ไม่อ้วน
อืม
ถ้าเรากินเป็นเวลานะคะ
ครับ
อย่างที่สองที่เราใช้นะก็คือ High Protein
อืม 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 กินโปรตีนเยอะ
ใช่
อืม
ตามน้ำหนักตัวเลยคุณคุณสาน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลต้องการโปรตีนหนึ่งกรัม
อืม อือฮึ
ช่วงปกติเราก็จะได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่าช่วงกินเจเนี่ยเราก็สามารถกินโปรตีนจากแหล่งอื่นนะก็จะเป็นโปรตีนเกษตร
อืม
หนึ่งร้อยกรัมของเขาเนาะ
ครับ
หนึ่งร้อยกรัมก็จะให้โปรตีนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบกรัมอืมสูงพอสมควรเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตด้วย
ใช่มาด้วยกัน
ให้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่สี่สิบกรัม
เอ้ยคุณพันธุ์อย่างเงี้ย ถ้าเรากินโปรตีนเกษตร เราก็ตัดข้าวไปเลยได้ไหม
อ๋อในมื้อนั้น
อืมใช่ เราจะได้ carb เราจะได้ไม่เกินไง
ใช่ตัดไปเลยค่ะเพราะว่าเราก็ได้ทั้งโปรตีนและได้คาร์โบไฮเดรตอยู่แล้ว
อืม ใช่เต้าหู้ก้อนเนี่ยก็มีโปรตีนประมาณแปดกรัม
หรือแม้แต่นมถั่วเหลืองนะคะแต่ว่าต้องไม่เติมน้ำตาลนะหนึ่งแก้วเนี่ยก็จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณแปดกรัมเหมือนกัน
ใช่ ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวจะได้รับโปรตีนไม่พอ เพื่อนๆก็สามารถเสริมได้จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ได้นะครับ
ทำยังไงก็ได้ค่ะให้เราได้โปรตีนที่เพียงพอเนาะ
ครับผม ข้อต่อมานะครับ การกินแบบ low carb หรือคาร์โบไฮเดรตต่ำนั่นเอง
แล้วเราก็ต้องเลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีก็คือไม่ผ่านการที่เอาไป
แปรรูป
ใช่ไม่แปรรูปข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่
อืม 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 เผือกมัน ฟักทอง ข้าวโพดต้ม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นประเภทถั่วเนาะไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำพวกนี้ก็อยู่ในหมวดของคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ
อืม อืม ถั่วลิสง
แต่ถ้าเป็นพวกถั่วลิสงอัลมอนด์เนาะแมคคาเดเมียพวกนี้ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่นี้แหละมีข้อดีก็คือว่าเขาจะให้โปรตีนด้วย
กินได้เนาะ ครับ
เนาะแล้วก็ให้ไขมันที่ดีด้วย
อืม
ปริมาณการกินนะคะก็ทั้งข้าวถั่วคือทุกอย่างเลยคาร์โผู้หญิงนะคะ ไม่ควรเกิน หนึ่งจุดห้า ทัพพีแบบปาดนะคะ <laughs> ผู้ชายไม่ควรเกิน
สองทัพพี
แบบปาดนะคะ
<laughs>
กินเจเนี่ยก็จะมีผักเนาะ ซึ่งแนะนำเป็นผักสด
เพราะว่าถ้าการนำผักไปต้มเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนรูป ทำให้ผักเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นได้
อืม อ่าใช่ก็คือจะทำให้เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลได้ง่ายเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของใยอาหารด้วยนะ มันก็ได้น้อยลงด้วย
อืม ยิ่งต้มจับฉ่ายนะ โอ้โหครับ
ใช่ ดังนั้นช่วงกินเจนะคะ แนะนำให้กินเป็นผักสดและเป็นผักใบเขียว
ครับ
จะดีที่สุดเลยค่ะ
แล้วมันมีอะไรที่เราต้องเลี่ยงบ้างไหม
ก็คือของทอด
อืม
แป้งน้ำตาลอืมเพราะของเหล่านี้นะ
อืม อืมอืม
ยิ่งถ้าเรากินน้อย หรือไม่กินเลย ก็จะยิ่งทำให้เราอ่ะผอมได้เร็วขึ้น
แป้งเนี่ยคุณพันธุ์มันเป็นแบบไหนมั่ง เฉพาะขนมหรือรวมอย่างอื่นด้วย
อ๋อทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรรูปเป็นเส้นประเภทเส้นทั้งหมดเลยเนาะแผ่นกงแผ่นเกี๊ยว
อืม อืม
<laughs> พวกนี้
แล้วพวกผลไม้อะทานได้ไหมครับ
อ๋อผลไม้ได้ค่ะ ก็ขอให้เป็นผลไม้ที่รสไม่หวานจัดเนาะอ่ายกตัวอย่างอย่างชมพู่ฝรั่ง
อืม
เนาะแอปเปิลพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่แนะนำให้กินเลยนะคะ ก็คืออะโวคาโด
อ๋อ
มีคาร์โบไฮเดรตน้อยเนาะแต่ว่าจะให้ไขมันดี วันหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ควรกินเกินหนึ่งลูกนะ
อืม อืม
พอได้ trick ตรงนี้ไปนะคุณสาก่อนที่เราจะกินเขาเรียกว่าให้มีสติแล้วก็ตานี่ต้องสแกน
อืม
อันไหนได้โปรตีน
ใช่ครับ
โปรตีนพอไหมคาร์โบไฮเดรตที่ดี แล้วก็มีไขมันดี
อืม ที่
ผักผลไม้ที่แบบรสไม่หวานนะ
อืม สรุปนะครับ ช่วงกินเจก็กลับมากินตามสูตรของเรา ก็คือ ไอ เอฟ Low Carb High Protein
ใช่ ตามสูตรนี้เลยค่ะ ในเทศกาลกินเจนี้ก็จะได้อิ่มบุญ
อืม สุขภาพดี หุ่นสวยไปด้วยกัน
ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับภรรสาพาผอมด้วยนะคะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
พบกับทริคดีๆในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.